ข้างหน้าเป็นโบสถ์ โบสถ์ที่นี่นะคะ เป็นโบสถ์คาทอลิกค่ะ เอ่อ เราถามแฟนเนาะว่า เอ่อ เขาเรียกอะไร บาทหลวงเหรอ แต่งงานได้ไหม มีภรรยาได้ไหมนะคะ เขาก็บอกว่า เอ่อ ไม่ได้นะ ถ้าเป็นคาทอลิก แต่ว่าแฟนก็ไม่ได้นับถือนะคะ ไม่ ไม่ ไม่ได้นับถือศาสนาอะไรเลย ตอนนี้เริ่มหันมานับถือศาสนาพุทธแล้วนะคะ ตรงนี้เป็นทางเข้า เอ่อ สุสาน กับโบสถ์อยู่ใกล้ๆกัน นี่มีเวลาเปิดด้วยนะคะ เปิดแล้วก็ปิด กี่โมง จนถึงเดือนตุลาคมข้างบนนะคะ เจ็ดโมง จนถึงสองทุ่มถึงจะปิด แล้วก็เดือนธันวาคม จนถึงกุมภาพันธ์ แปดโมงถึง สี่โมงเย็นนะคะ ห้ามสุนัขเข้า สัตว์เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตรงนี้เป็นสุสานที่เขาเอา กระดูกแล้วก็ เอา เอ่อ ศพนะคะมาฝังไว้ ตรงพื้นที่เล็กๆเนี่ยค่ะ จะเป็นกระดูก พื้นที่ตรงนี้คือ เอ่อ ต้องเช่าพื้นที่นะคะ ประมาณ แล้วแต่ว่าเราจะเช่ากี่ปี ยี่สิบ ปีหรือ เอ่อ สามสิบ ปีก็ว่าไปก็จ่ายทีเดียวเลยนะคะ พอหลังจากครบกำหนดเขาก็จะเอากระดูกเนี่ย เอ่อ ไม่แน่ใจว่าทางโบสถ์จะเอาไปทำอะไรนะ ถ้าเราไม่เช่าต่อ มันก็จะมีทั้งแบบเป็นศพเป็นร่างกายนะคะ กับเป็นกระดูก ตรงนี้ก็มีแบบเป็นชื่อ อ่า เนี่ยค่ะ แต่ละพื้นที่เนี่ยก็จะมีไล่ๆไปเป็นพื้นที่เล็กๆ มีชื่อแล้วก็วันที่เสียชีวิตนะคะ ตรงนี้นะคะเป็น ที่ เอ่อ ทางโรงพยาบาลนะ เอา น้องที่ เอ่อ เสียไปนะคะ ของ ของเราก็ประมาณ สิบ เกือบ สิบสอง สัปดาห์ ก็คือขูด ขูดมดลูก แล้วก็เอามาฝังไว้ตรงเนี้ย แล้วก็เนี่ยเขาก็จะ เด็กๆที่เสียแล้วก็บางคนก็ ไม่ถึงปีหรือบางคน สองเดือน สามเดือนก็จะเอามาไว้รวมกันตรงนี้นะ ตอนนี้เราก็เอาดอกไม้เอาอะไรมาวางไว้ ก็คือรวมกับเด็กคนอื่นๆเลย ตอนนี้ลูกเราก็อยู่ตรงนี้ด้วย เราก็มาเยี่ยมเขานะ แล้วก็ เอ่อ เอาดอกไม้มาให้เขา ส่วนของเล่นตรงเนี้ยที่เขาเอามาแทนเนี่ยของที่เป็นรูปเต่าเนี่ยก็คือ ของน้องสกาย สามีแล้วก็เราซื้อไว้ให้เขาตรงนี้นะ ก็คือเอามาฝังไว้ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็ บางคนก็ตั้งชื่อไว้แล้วก็เอาชื่อมาก็มีชื่อด้วยนะบางคนก็มีชื่อ ฝากน้องฝาก ส่วนหนึ่งของน้องไว้ตรงนี้นะคะนางฟ้า อันนี้ป๊าป๊ามาม่ามาเยี่ยมนะ หนูไปเกิดบนสวรรค์นะลูก ไปเป็นนางฟ้าอยู่บนสวรรค์ ตอนนี้ฝนตกแล้วเดี๋ยวเราก็คงจะกลับแล้ว งั้นขอจบแค่จบคลิปเท่านี้นะคะ